ไม่อะ ไม่แทงยามโลซะหน่อย
นะแจกมาเลย
ไม่เป็นไรจริงเหรอ
ไม่เป็นไรตำรวจไม่เห็นหรอก
มันตำรวจไม่เห็นยืนโทษโทษไปได้
อืมไม่เห็นหรอก เออไม่หันมองอ่ะ
พี่ขอเปิดเป๋า
ไปแล้ว
บอส
ว่า
วิ่งเข้ามาแล้วพลังใบ
พี่ขอบอย่าลืมเอาไปล็อกด้วย
พลังใบ
พลังใบพลังใบ พลังใบ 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 พลังใบพลังใบ พลังใบครับ
พลังใบ
คุณตำรวจครับไอโนเนียในตัวมีใบครับ
คุณตำรวจครับบอสพาโบผมในตัวมีใบครับ
เจ้าหน้าที่มาหน้าสอนอหน่อยฮะเกิดความวายเกิดขึ้น
สัตว์มีปูนด้วยเหี้ย
ครับใบครับพี่ขอบมีใบครับ
ลืมเก็บปูน
เลยครับผมไม่มี
ลืมเก็บปูนไปเก็บปูนก่อน เดินมาดิเหี้ย เดินมาดิ ไอ้ดอนลืมเก็บปูนไอ้สัตว์ไอ้ดอนมา เหี้ยรับสายรับสายดิ ไอ้ดอนมานี่ก่อนไอ้เหี้ยลืมเก็บปูนมานี่ก่อนลืมเก็บปูนไอ้เหี้ยเร็วเร็ว มานี่มานี่ลืมเก็บปูนมาเร็ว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 
พี่ไปเอก
มึงไปเก็บปูนก่อนมึงเก็บเออมึงเก็บปูนก่อนมึงฝากไม่ก่อนเหี้ย
ไปเอกมานี่
รับไป รับไปรับไป รับไป รับไป
เจอข้างนอกมันก็ไม่ได้
อ๋อโอเค อย่างนี้ก็ต้องโดนดิ
ใช่หนึ่งหนึ่งใบก็เท่ากับสามสามร้อย
แล้วคนนี้ฮะ
ง่วงนอน จะไปนอนง่วงนอนแล้วก็จะไปนอนโอ้ยนอนโรงพยาบาลดีกว่า
ดีครับคุณเนีย
ครับว่า อะไร
อะไรครับเนี่ยมี
ตกใจตกใจไม่รู้มีอะไรบอสผมเป็นอะไร บอส
มีพิรุธนะครับเนี่ย
บอสมีอะไรบอสไปไหนอะบอสไปไหนอะ
อุ้ย พอดีคุณจะขอบพกใบกัญชา
อะไรอะ
เดี๋ยวขออนุญาตคนตัว
ผมให้ดูข้าว
ทุกคนเลยนะ
โอ้ยคุณไม่น่าทำแบบนี้เลย
ผมจะให้ดูข้าว
โอ้โห
ขออนุญาตจับนะคุณมีของผิดกฎหมายในตัวนะ
เรียนเอาไปเอาไปดิเอาไปดิ
เช็คในตัวหนูหน่อยค่ะว่ามันมีของ
คุณเลยครับ
ครับ
ขออนุญาตนำนำตัวนะฮะ
ไปไหนอะนำตัวผมไปไหนผมไม่ไป อ้า อ้า อ้า
เดินเข้ามาเลยฮะ
ขออนุญาตครับ
อะไรอ่ะ อ้าพูดดีๆก็ได้ปวดหลังปวดหลังเว้ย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 
อันนี้ให้พาตัวไปด้านล่างใช่ไหมพี่
เรื่องนะครับคุณ
มีมีเหมือนกัน
พี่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 เอาไปด้านล่างใช่ไหมหรือว่าไง
เนี่ยอยู่ข้างล่างเห็นไหมนั่นน่ะตรงนั้นไปให้
สามร้อยพี่ขอใส่บินนะคะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
มาจากไหนอ่ะ
แม่งอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ขอความเป็นธรรมหน่อยดิผมไม่รู้มันมาได้ไง
โอเคพี่ขอเจอนะ
อะไรอ่ะไปไหนเนี่ยคุณจะมีใส่อะไรเนี่ยใส่อะไรไหมผมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะขอจะคนตัวหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอ
กันโชว์นะครับพี่
โอ้
หนึ่งใบ
ไม่น่าแม่งมึนมึนโอ้เสียงว่ะ
พันห้าดีนะครับ
ความเนียนเป็นศูนย์นี่
ขออนุญาตปรับนะครับ
ปรับไปแล้วไงใส่ไปแล้วไงสามร้อยนี่ไงการชงสามร้อยเนี่ยเข้าไปเช็คเข้าไปเช็คเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าใส่ทีคือหกร้อยแล้วนะ เนี่ยเห็นหรือเปล่าเนี่ยสามร้อยเนี่ยเนี่ยขึ้นอยู่เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมเห็นหรือเปล่ามองเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ใส่อีกเป็นหกร้อยนะ
พี่มีคนใส่พี่ของพี่โนเนียแล้วเหรอ
ดูชื่อเลย
นั่นนี่
อ่าดูตรงเช็คบิลนะครับ ซี เจ เช็คบิล
เช็คบิลแล้วตรวจชื่อเลยว่าใครเป็นคน
วิเชียนของพี่วิเชียนนะพี่
อันเก่าแล้วทั้งนั้นอ่ะ วิเชียน
อ่าอันเก่าใช่ไหมพี่
วิเชียนยังไม่เข้ามาใช่
ฮะ
วิเชียนมาแล้วนี่วิเชียน
มาแล้ว
ฮะ
ลองดูว่าราคาเท่าไหร่
ฮะสามร้อย
ใส่ใส่ไปเท่าไหร่
สามร้อย
พี่ กันชง
วิเชียนในวอลวะ
โอ้โหกูไปจกกันชงตอน
เรียบร้อยแล้วไปเลยส่งไปเลย
สิบนาทีห้าทีใช่ไหมพี่
งั้นส่ง สิบ
สิบแล้วครับ
ความเนียนเป็นศูนย์
ไม่เห็นวอลอ๋อเจอแล้วชื่อมันยาว
มันมันยืนคุยมันก็ยืนอยู่ข้างๆไอ้คุณพาเมื่อกี้
เตรียมตัวเลยนะ เดี๋ยว
กู กูให้หน่อย ไอ้หนอน
เอ้าไปไหนวะ
เอ้ากูเข้ามาหามึงมึง
เอ้า
อย่าบอกนะมึงออกไป
ไอ้หนอน
มันออกเหรอ
มึงเอาปูนกูไปไหน
โทรหามันก่อน
เดี๋ยวพี่มาเอก
แล้วแม่เอกมึงเข้ามา
มีคนเจลมันเหรอ
อยู่ไหน
แล้วปูนกูอยู่ไหน
ปูนอยู่ในรถปูนอยู่ในรถ
อยู่
ไหนเนี่ย
สามถุงนะ
เหี้ยแม่งออก
สองถุง
อย่าบอกนะมีคนเจลมึงอ่ะ แม่งเอ้ย
พี่เราจริงๆไม่ต้องเข้ามาเราไปเยี่ยมเขาในคุกก็ได้นะเยี่ยมเขานอกคุกนะ
กูกินเลยสิบนาทีสิบนาทีอันโอ้
ยกูเข้ามาทำพวกตีนอะไรวันนี้
โอ้ย
แม่เอกรักเสด็จพี่พาโบ แม่เอกรักเสด็จพี่พาโบนะพี่
มันตัดสายกูด้วย
แม่เอกรักเสด็จพี่พาโบนะ
Happy Birthday ครับ
แม่เอกรักเสด็จพี่พาโบนะพี่ครับ
ของขวัญอะไรอ่ะ
เป็นฝุ่นละหนึ่ง
รู้ครับยำโร
เฮ้ยขอบ
กระเป๋าหนึ่งหกห้าเลยคุณเอากระเป๋าไปสองใบแล้วนะคุณยำโรคุณจำไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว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 
เอากระเป๋าไปสองใบคืออะไรวะ
กระเป๋าสองใบแล้วก็กระเป๋าอะไรนะ
หกสองเจ็ดอะไรเนี่ยบัตรเครดิต สามแสนนะจำได้ไหมสามแสนอ่ะ
ไปทั้งใบเขาเรียกว่ายกเซต แม่
อะไรให้ใครไปจำไม่ได้เหรอ โอ้เซลล์วิ่งกันพลาดเลยวันนั้นจำไม่ได้เหรอ อยู่ไหนอ่ะยำโล โอเคโอเคครับ
ไม่ไม่เอกรักเสด็จพี่พาโบนะไม่ไม่เอกรักเสด็จพี่พาโบไม่เอกรักเสด็จพี่พาโบนะ ไม่เอกรักเสด็จพี่พาโบนะพี่ค่ะ
อ่า จบสวย
เดี๋ยวคุยโทรศัพท์เดินตามนั่น
ไม่เอกรักเสด็จพี่พาโบนะเจ้าค่ะ กูกาก
เด็กมันวอนเด็กมันวอน
รักเสด็จพี่พาโบนะครับไม้เอกรักเสด็จพี่พาโบนะครับ
ไม่เอกรักเสด็จพี่พาโบพี่ค่ะ
ไอ้เหี้ยตายละห้ามพูดไง สรุปไอ้มายองหลุด ใช่ไหมเรา
ใช่ครับมันไปอยู่หน้าสอนอแล้วครับตอนนี้มันรอเราอยู่ครับ
อ๋อรอ
แล้วแม่งรอแปดนาที
ให้กูเข้ามาทำไมวะ มึงอยู่ไหนเนี่ยกูเข้ามาหามึงไอชิบหายเอ้ย มึงหนีออกไปไหนเนี่ย ไอยอง โอ้โหหาที่แอบเลยมีเรื่องคุย อยู่ไหนเนี่ยอยู่กับใครตอนเนี้ย อยู่กับม้ากี่ตัว
อ่าไม่ไม่แม่มั้ง
เอาเอาแม่แล้วโอเค โอเครอหาที่แอบเลยโอเคแปดนาทีเจอกัน